ดวงเมืองนะครับเรื่องที่ต้องระวังครับสัปดาห์นี้นะฮะตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่เก้านะครับในช่วงสัปดาห์นี้ครับมันมีเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะครับมาครับสัปดาห์นี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแล้วก็จะได้รู้ว่าต้องเตรียมตัวเตรียมการอย่างไรเรื่องลงทุนมีอะไรอย่างไรบ้างหรือว่าเรื่องอะไรที่มันจะเข้าตัวเราหรือว่าใกล้ตัวเราเป็นพิเศษเรื่องอะไรบ้างครับมาเรื่องแรกครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าช่วงเดือนนี้นะครับเป็นช่วงที่ดาวเสาร์กับดาวอังคารดาวแห่งอุบัติเหตุดาวแห่งภัยร้ายดาวแห่งเรื่องของความรุนแรงนะครับมันเกิดขึ้นนะฮะฉะนั้นดาวอังคารกับเสาร์เนี่ยพอเจอ spark กันทีไรปุ๊บนะครับปึ้งนะครับมีเรื่องของเลือดตกยางออกนะฮะความรุนแรงในรูปแบบต่างๆนะครับทั้งเรื่องของอุบัติภัยเกี่ยวกับยานพาหนะนะฮะเรื่องรถแรงๆนะครับแบบจำนวนมากๆหรือว่าเรื่องของ ทั้งรถทั้ง บกทั้งอากาศทั้งน้ำนะครับช่วงนี้ระวังเป็นพิเศษครับเรื่องนี้สำคัญนะฮะแล้วก็อย่างที่สองคืออารมณ์ครับช่วงนี้ ดาวอังคารนะครับคือเทพแห่งสงครามนะครับ God of War นะฮะแสดงว่าช่วงนี้ครับดาวอังคารเริ่มมีอิทธิพลแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับโคจรเล็งดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยมันมีสโลแกนของเขาคือโทษทุกข์ให้ทายดาวเสาร์นะครับพอมันรวมร่างกันนะฮะสงครามรวมกับรวมกับโทษทุกข์ให้ทายดาวเสาร์นะครับมันจะกลายเป็นความรุนแรงในมุมของ คนทำร้ายกันนะฮะหรือว่ามีการปะทะกันนะครับหรือว่ามีการรวมคนกันครับหรือว่ามีเรื่องของการที่จะโมโหกันง่ายนะครับสมมติว่าคุณขับรถไปขับรถมานะครับแล้วปาดหน้ากันออกมายิงกันนะครับนี่คือแบบ แป๊บเดียวอารมณ์มันขึ้นไวมากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังครับในช่วงนี้คือสงบอารมณ์เรานะฮะเรียกว่าต้องอยู่ในต้องมีสตินะครับง่ายๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายแล้วก็อารมณ์ขึ้นได้ง่ายรวมถึงเรื่องของความรุนแรงในรูปแบบต่างๆครับมันจะก่อเกิดนะครับในช่วงตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะฮะเพราะว่าดาวอังคารเขาย้ายมาแล้วนะครับมันก็จะกลายเป็นเอาจริงคือเดือนนี้แหละนะฮะที่ผมห่วงนะฮะแต่ว่ามันจะเริ่มสตาร์ทในตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปฉะนั้นระมัดระวังอารมณ์ความรุนแรงความเรียกว่าทั้งระเบิดทั้งไฟทั้งมันเกี่ยวข้องนะฮะกับเรื่องของภัยในรูปแบบทุกรูปแบบเลยนะครับนะนี่สิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะเรื่องต่อมาครับดาวศุกร์โคจรเล็งดาวเสาร์ครับดาวศุกร์นะครับมันมีนัยยะสองอย่างครับมันเป็นดาวที่เกี่ยวพันกับเรื่องของความรักนะฮะแล้วก็เกี่ยวพันกับเรื่องของการเงินนะครับในระยะนี้แปลว่าเจอดาวเสาร์โทษทุกข์ให้ทายดาวเสาร์เอาอีกแล้วนะฮะ ดาวแห่งความทุกข์กังวลมาครอบงำดาวแห่งความรักและการเงินอีกแล้วนะครับแสดงว่าช่วงนี้มันจะมีปัญหาเลิกลาหย่าร้างกันได้ง่ายมีปัญหาชีวิตคู่กันได้ไวมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ การที่จะเรียกว่าอยู่ใกล้กันนะฮะแล้วมันจะมีเหตุให้ทะเลาะกันได้ทุกรูปแบบนะครับใครที่สถานะของความรักนะครับงอนแง่นนะครับหรือว่าไม่ไม่ค่อยมั่นคงนะฮะช่วงนี้จะมีปัญหากันหนักขึ้นนะครับแปลว่าเมื่อเรารู้ดวงเราไม่ได้ขู่นะฮะเรารู้ดวงเพื่อป้องกันแก้ไขครับเหมือนกับว่าเราอยู่ในค่ายทหารอยู่ในค่ายนะฮะเหมือนสมมติเราสมัยก่อนมีนักรบนะครับแล้วศัตรูนะฮะกำลังเข้าบุกเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าศัตรูจะมาช่วงไหนก็คือมาช่วงเดือนนี้นะครับอุปสรรคจะมาเยอะมากช่วงเดือนนี้เราจะได้เตรียม ป้องกันไว้ก่อนนะครับคุณจะเตรียมป้องกันเสริมทับในทางประตูหน้าประตูหลังประตูเมืองอะไรก็ตามนะครับคือแปลว่าช่วงนี้คุณต้องระวังอารมณ์แล้วก็ความสัมพันธ์กับชีวิตคู่นะครับเป็นพิเศษเลยนะฮะแล้วก็มันจะมีเหตุให้แบบเลิกราหย่าร้างได้ง่ายถ้าคุณปล่อยตามอารมณ์นะครับหรือถ้าเจอยั่วยุนะฮะคุณก็จะทะเลาะกันไวนะครับฉะนั้นช่วงนี้อารมณ์ของความสัมพันธ์มันจะเดือดกันง่ายแล้วก็มันก็ยังมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับการเงินมิจฉาชีพนะครับจะเข้ามามากขึ้นหรืออาจจะอย่างเขาเรียกว่า คนจะเอามาเปรียบเราเรื่องของเงินทองครับก็จะเข้ามามากขึ้นช่วงนี้นะครับอะไรที่ยังไม่จำเป็น เก็บเงินไว้ก่อนนะครับอะไรที่จำเป็นค่อยใช้ค่อยหมุนนะฮะแสดงว่าช่วงเดือนนี้การลงทุนต้องระวังนะครับเรื่องทั้งหุ้นทั้งเงินทองทั้งอะไรก็ตามครับในช่วงนี้มันผันผวนแรงนะครับโดยเฉพาะตลาดทุนตลาดหุ้นครับจะผันผวนแรงนะครับเพราะว่าดาวศุกร์มันยังเป็นเรื่องของเงินสดดาวศุกร์ยังเป็นเรื่องของการคิดการลงทุนนะฮะในค่าใช้จ่ายต่างๆนานาในช่วงนี้คือเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินในกระเป๋าเราเงินในบัญชีเราเงินในการลงทุนของเราครับช่วงนี้จะถูกสั่นคลอนอีกเรื่องนะครับเพราะดาวเสาร์เล่นงานนะฮะฉะนั้นแปลว่าอย่าเสี่ยงนะครับถ้าเลือกระหว่างเสี่ยงกับ safe คุณเลือก safe แล้วกันนะครับในช่วงเดือนนี้นะฮะห้ามเสี่ยงนะครับอันตรายนะครับเงินอันตรายมากและความรักอันตรายมากนะครับนี่คือสิ่งที่ฝากไว้เรื่องที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับดาวเสาร์นะครับมันเป็นดาวแห่งความมั่นคงของแผ่นดินนะฮะโคจรวิปริตอยู่นะครับแสดงว่าผมก็พูดตัวนี้บ่อยนะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาครับว่าดาวเสาร์คือความสัมพันธ์ของแผ่นดินนะฮะฉะนั้นสิ่งที่จะเจอนะครับคือเรื่องของแผ่นดินไหวครับดาวเสาร์นี่มันคือความมั่นคงนะฮะโคจรวิปริตแปลว่าความมั่นคงไม่มั่นคงนะครับมันก็จะกลายเป็นเรื่องของระวังเรื่องแผ่นดินไหวนะครับหรือว่าภัยธรรมชาตินะฮะจะแรงมากครับดาวเสาร์คือดาวแห่งความทุกข์อยู่ในเรือนของดาวราหูนะฮะคือธาตุลมครับในช่วงนี้หรือเดือนนี้นะฮะดาวแห่งลมนะครับมันแปลว่าช่วงนี้ระวังเรื่องของลมมันจะพัดนะฮะใครที่มีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่ที่บ้านใครที่ มีเรียกว่าบ้านใกล้ๆป้ายโฆษณาอะไรใหญ่ๆฮะก็ save save ตัวเองบ้างเลยฮะระมัดระวังกันเป็นพิเศษเป็นพิเศษนะครับตัดต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับลมจะพาให้ เกิดความเสียหายนะครับในบ้านหรือว่าง่ายๆคือใครที่มีต้นไม้ใหญ่ใครที่มีสิ่งปลูกสร้างนะครับที่ไม่ค่อยมั่นคงนะฮะในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษมากๆเลยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็สุดท้ายครับในจริงๆมีหลายเรื่องนะฮะเอาหลักๆที่เห็นเด่นชัดนะครับในช่วงนี้ช่วงนี้ครับดาวอังคารนะครับที่โคจรนะครับอยู่คู่กับดาวศุกร์นะครับมันยังดีนะฮะก็เรียกว่าเป็นดาวคู่มิตรนะครับมันเป็นนัยยะหนึ่งคือถ้ามีปัญหาอะไรใหญ่ๆที่พูดมาทั้งหมดนี่นะฮะ มันมีตัวช่วยนะครับมันมีมิตรที่ช่วยนะฮะแปลว่าถ้าคุณเดือดร้อนอะไรก็ตามนะครับก็ให้รู้ว่ายังพอจะมีใครนะครับที่เราไว้ใจที่เราผูกพันที่เคยช่วยเหลือเรามาก่อนหรือผู้ใหญ่ที่เรารักเคารพและศรัทธาครับท่านยังมีกำลังในการช่วยเหลือเราอยู่นะฮะและดาวพฤหัสที่โคจรทับดวงเมืองอยู่นะฮะดาวพฤหัสคือผู้ใหญ่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าความมั่นคงนะครับความอุดมสมบูรณ์นะฮะยังโดดเด่นอยู่แปลว่าถ้ามีเรื่องเดือดร้อน พยายามนะครับอย่าคิดคนเดียวนะครับอย่าตัดสินใจคนเดียวนะฮะพยายามหาคนช่วยนะครับตัวช่วยมีถ้าเรียกว่าพยายามอาจจะหนักใจหน่อยในการที่จะขอความช่วยเหลือจากใครแต่ผมเชื่อว่าถ้าช่วงนี้หรือเดือนนี้นะฮะหรือสัปดาห์นี้ครับมีความหนักใจก็ตามนะครับขอคนช่วยเหลือนะครับอย่าคิดคนเดียวอันตรายมากนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกครับระวังเรื่องความรักนะสั่นคลอนมีปัญหาเลิกลาหย่าร้างทะเลาะเบาะแว้งนะครับอารมณ์ต้องมีสติดีๆแล้วก็ให้อภัยเยอะๆนะครับโอเคนะฮะสัปดาห์นี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังประมาณนะครับดูแลเรื่องอารมณ์นะฮะมากๆเลยผมห่วงมากเพราะว่า สัปดาห์นี้เดือนนี้ฮะคนอารมณ์ร้อนแรง มากๆเป็นพิเศษนะครับโอเคครับ ขอให้โชคดีมีความสุขครับรอดปลอดภัยทุกท่านนะฮะเป็นกำลังใจทุกท่านนะครับสวัสดีครับ